Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ไก่งวง เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่มีความสำคัญของประเทศไทย โดยในปี พ.ศ. 2555 ไก่งวงทั้งประเทศมีจำนวนประมาณ 70,000 กว่าตัว และในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั้นมีการนิยมเลี้ยงไก่งวงมากที่สุด โดยมีจำนวนไก่งวงประมาณ 27,000 กว่าตัว สำหรับจังหวัดนครพนมนั้น เป็นจังหวัดที่มีการเลี้ยงไก่งวงมากที่สุดกว่าจังหวัดอื่นๆในประเทศไทย ปัจจุบันไม่สามารถผลิตไก่งวงให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาด โดยรวมแล้วมีความต้องการของตลาดประมาณปีละ 44,160 ตัวต่อปี แต่สามารถผลิตไก่งวงได้จริงเพียง 9,600 ตัวต่อปี หรือคิดเป็น 22% ของความต้องการของตลาดเท่านั้น
ไก่งวงเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญทางเศรษฐกิจในต่างประเทศ ส่วนใหญ่แล้วจะนำวิธีการผสมเทียมมาใช้เกือบ 90% เพื่อแก้ปัญหาทางการสืบพันธุ์และการผลิตต่ำ และลดการสูญเสียแม่พันธุ์อันเนื่องมาจากการผสมจริง และประสิทธิภาพทางการสืบพันธุ์ของไก่งวงต่ำ อันเนื่องมาจากขนาดตัวของพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นั้นมีความแตกต่างกันมาก โดยปัญหาหลักของกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่งวงนั้น อันเกิดจากการขาดประสบการณ์การเลี้ยงไก่งวง และความรู้ที่นำมาใช้ในการผลิต ทำให้มีอัตราการตายสูง เกษตรกรเพาะพันธุ์ลูกไก่ได้น้อย อัตราไข่มีเชื้อต่ำ การฟักออกน้อย การเพาะขยายพันธุ์ไม่ประสบความสำเร็จ จากปัญหาของกลุ่มเครือข่ายผู้เลี้ยงไก่งวงข้างต้น จะเห็นได้ว่า หากมีการพัฒนาเทคนิคและเทคโนโลยีการสืบพันธุ์เข้ามาช่วย อันได้แก่เทคโนโลยีการผสมเทียม อาจสามารถแก้ปัญหาด้านการผลิตไก่งวงได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งมีความสัมพันธ์ในการเพิ่มผลผลิตได้มากยิ่งขึ้น สำหรับข้อดีของการผสมเทียมนั้นได้แก่ สามารถผสมให้กับแม่พันธุ์ครั้งละหลายตัวได้ประมาณ 15-30 ต่อพ่อพันธุ์ 1 ตัว ประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงดูพ่อพันธุ์ ลดการสูญเสียแม่พันธุ์เนื่องจากการผสมจริง ลดปัญหาในการเลือกผสมของพ่อพันธุ์ทำให้อัตราการผสมติดต่ำ ง่ายต่อการจัดการปรับปรุงพันธุ์ การรีดน้ำเชื้อและการเก็บรักษาน้ำเชื้อเป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการผสมเทียมเพื่อให้มีอัตราการผสมติดสูงในไก่งวง และมีวิธีการในการรีดน้ำเชื้อดังต่อไปนี้ 1. จับบังคับพ่อพันธุ์ 2. กระตุ้นพ่อพันธุ์โดยการลูบหลัง 3. บีบบริเวณก้นพ่อพันธุ์ และ 4. รองเก็บน้ำเชื้อ และภายหลังจากการรีดเก็บน้ำเชื้อแล้ว ต้องมีการประเมินคุณภาพน้ำเชื้อ และการเจือจางน้ำเชื้อโดยทันที มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. การประเมินคุณภาพน้ำเชื้อเบื้องต้น ปริมาตร สี pH การเคลื่อนที่ ตัวเป็นตัวตาย หากจะผสมเทียมด้วยน้ำเชื้อสด ให้ผสมเทียมทันทีภายหลังจากการรีดและเจือจางภายใน 30 นาที 2. การลดอุณหภูมิ ควรลดอุณหภูมิภายหลังจากการรีดเก็บน้ำเชื้อและเจือจางจากอุณหภูมิห้องไปที่ 5 องศา ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 3. เก็บรักษาไว้ที่ตู้เย็น เก็บไว้ใช้ได้ภายใน 24-48 ชั่วโมง ก่อนที่จะนำไปผสมเทียม การผสมพันธุ์ในไก่งวงมี 2 วิธี ดังนี้ 1. การผสมจริง ข้อดี จัดการง่าย ข้อเสีย อัตราการผสมติดต่ำ เนื่องจากการเลือกผสม สูญเสียแม่พันธุ์ ใช้พ่อพันธุ์มาก 2. การผสมเทียม ข้อดี ประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงดูพ่อพันธุ์ ใช้พ่อพันธุ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง สามารถกระจายพันธุกรรมได้ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ลดการสูญเสียแม่พันธุ์ เนื่องมาจากการผสมจริง น้ำเชื้อที่ใช้ผสมเทียมมี 2 แบบได้แก่ การผสมด้วยน้ำเชื้อการเก็บรักษาแบบแช่เย็น การผสมด้วยน้ำเชื้อแบบแช่แข็ง ขั้นตอนการผสมเทียม 1. จับแม่พันธุ์ทำการปลิ้นก้น 2. ดูดบรรจุน้ำเชื้อสด หรือน้ำเชื้อเจือจาง หรือน้ำเชื้อแช่แข็ง บรรจุลงในอุปกรณ์ผสมเทียม 3. ทำการฉีดน้ำเชื้อเข้าสู่ท่อของระบบสืบพันธุ์เพศเมียในไก่งวง
อย่าบอกว่ามุกดา
ภายหลังจากการผสมเทียมให้เก็บไข่ในวันที่ 2-9 หลังจากการทำการผสมเทียมให้นำไข่เข้าฟัก